สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หัวข้อนี้คือจุดเปลี่ยนดวงชะตาหลังดาวใหญ่ย้ายทั้งสามดวงในเดือนพฤษภาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ดาวใหญ่ย้ายก็มีดาวเสาร์ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวราหู ซึ่งแม่หมอทำแยกแต่ละดวงไปแล้วนะคะ ครั้งนี้จะมาสรุปรวมให้นะคะว่าเมื่อย้ายทั้งสามดวงแล้วเนี่ยจะเจอจุดเปลี่ยนอะไรในดวงชะตาของคุณบ้างนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางไปเนาะ มาดูกันเลยนะคะ ขอพลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะ จะเจอจุดเปลี่ยนอะไรนะคะ ไพ่จะบอกอะไรมาเด็กเหรียญใบแรก <coughs> โอ้ เด็กอีกแล้วนะคะ เด็กถือไม้เท้านะ แล้วก็ Act of Wands โอ้ แล้วก็หกถ้วยนะคะ แล้วก็แปดเหรียญ เยี่ยมมากๆเลยนะ <coughs> สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะ สิ่งที่เห็นเนี่ย แม่หมออยากจะบอกว่านะ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะเอ่อการเงินคุณจะมันเหมือนกับว่าคุณจะสนใจเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ การเริ่มต้น ในเรื่องของธุรกิจ การเริ่มต้นในเรื่องของการลงทุน แต่การเริ่มต้นในครั้งนี้มันไม่ได้เริ่มต้นแบบตูมตามใหญ่โต แต่มันจะเป็นการเริ่มต้นแบบทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เริ่มจากเล็กๆไปก่อน บางคนนะคะ ก็ได้ฝึกฝนทักษะอะไรใหม่ๆด้วยนะเอ่อได้ฝึกฝนได้เรียนรู้โครงการใหม่ๆ ทักษะอะไรใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นมาแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ค้นพบสิ่งใหม่ๆนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ทะเยอทะยานนะ อยากจะทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบว่า มันมีไฟอยู่เหมือนกันนะ <coughs> มันมีไฟที่จะทำอยู่เหมือนกัน การเริ่มต้นงานใหม่แบบนี้เป็นต้นก็มีด้วยนะคะ อืม นะ การที่จะต้องอดทนต่อสู้ฟาดฟันจนกว่าจะประสบความสำเร็จแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกชาวพฤษภเนี่ยนะคะ คุณจะต้องใช้เวลานะ คุณจะต้องใช้เวลาแล้วต้องใช้ในเรื่องของความอดทนเข้ามาด้วยนะ ทุกอย่างเนี่ย <coughs> มันจะไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วนะคะ ซึ่งคุณต้องใช้เวลามากและต้องใช้ความอดทนมากแบบนี้เป็นต้น ใช้ในเรื่องของการต่อสู้ที่มากด้วยเช่นกัน มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ การเอาชนะอุปสรรคการฟาดฟันแบบนี้ แล้วรวมไปถึงความเด็ดเดี่ยวนะ ความเข้มแข็งการตัดสินใจ แล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยมันต้องผนวกตรงนี้รวมด้วย แต่ถามว่าตัวคุณเองมีคนช่วยไหมมีนะ แม่หมอต้องบอกอย่างนี้นะคะ มีคนช่วย มีคนสนับสนุนโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือจะสนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องสู้อยู่คนเดียว เขาจะคอยดูอยู่ห่างๆนะคะ ให้คุณได้สู้ก่อนแบบนี้ ถ้าไม่ไหวหรืออะไรแบบนี้นะ มีคนคอย support คุณมันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ แล้วพอผ่านจากจุดจุดนี้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวคุณจะทำมันได้เองนะคะ คุณจะอยู่ตัวคุณจะก้าวมันได้เอง คุณจะเดินมันได้เอง มันเป็นในลักษณะนั้น ไพ่เด็กอะนะ ไพ่เด็ก ไพ่เริ่มต้นนะคะ มันอาจจะต้องใช้มีคนประคับประคองก่อนช่วงหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นของคุณด้วยส่วนหนึ่ง แล้วสุดท้ายพอคุณเดินไปได้เองปุ๊บ เดี๋ยวทันนี้การเงินจะมาละนะคะการเงินจะมาจะเฟื่องฟูจะเติบโตยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งไหลมาเทมามันเป็นในลักษณะนั้น การเงินจะดีมากๆเดี๋ยวจะหาได้เยอะ <coughs> นะ เดี๋ยวจะหาเงินได้เยอะเลย ยิ่งทำก็ยิ่งได้ เรียกว่ามันเป็นอะไรที่มันฟูเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน อีกอย่างหนึ่งนะ สิ่งที่คุณได้เริ่มต้นมามันจะกลายเป็นทักษะ มันจะกลายเป็นประสบการณ์ แล้วทำให้คุณเชี่ยวชาญมากขึ้น พอคุณเชี่ยวชาญมากขึ้นเนี่ยทีเนี้ยนะคะ พรสวรรค์อะไรมันก็จะหลั่งไหลมาเลยนะ แล้วทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเอง สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วยตัวของคุณเองนะ รายได้มันจะเข้ามาต่อเนื่อง จะค้าจะขายหรือจะทำธุรกิจการงานใดมันจะมีแต่ผลกำไรเข้ามาทางนั้นเลยนะคะ มาดูกันต่อนะ <coughs> แปดดาบ The Lover Lover สิบคทา หนึ่งถ้วย โอ้ The Sun นะคะ เยี่ยมมากๆนะคะ บางคนนะก่อนหน้านี้เริ่มต้นมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไปไหนไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนมันถูกปิดกั้น มันเจอแต่ปัญหา เจอสกัดดาวรุ่ง เอาง่ายๆ มันมักจะเจอแบบนี้นะคะ เจอปัญหา เจอสกัดดาวรุ่ง เจอปิดกั้นการมองเห็น ถ้าใครทำเกี่ยวกับในเรื่องของออนไลน์แบบนี้เป็นต้นนะคะ เจอบูลลี่บ้างแหละ เจอคน โอ้โห เรียกว่าเจออุปสรรคต่างๆนานาเพื่อไม่อยากให้คุณ <coughs> ประสบความสำเร็จนะ จะหรือเรียกว่าทำไงดีเข้ามาขัดขวางไม่ให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายอ่ะมันเป็นลักษณะนั้น บางคนถูกปิดกั้นทางความคิดจะทำอะไรก็ไม่ได้ ถูกควบคุมไปซะทุกอย่างเลย ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกกล่าวหา ถูกด่า ถูกอะไรแบบเนี้ย มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะเออแต่เดี๋ยวมันจะมีกัลยาณมิตร หรือมันมีโอกาส หรือมันมีข่าวดี หรือมีอะไรที่ดีๆหยิบยื่นเข้ามาให้กับคุณ สุดท้ายมันจะเป็น The Sun ให้รู้ไว้เลยนะชาวพฤษภ อดทนอีกนิดนึงนะคะ อดทนอีกนิดนึง แต่แม่หมอมองว่าเดี๋ยวคุณจะมีอะไรเข้ามาช่วยเหลือนะ อืม จะมีอะไรเข้ามาช่วยเหลืออยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ ตัวคุณเองเดี๋ยวก็จะมีในเรื่องของมิตรภาพความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาเป็นเพื่อนนะ หรือจะเข้ามาเป็นอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันจะมีเข้ามาแบบนี้นะคะ บางคนก็เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาช่วยเหลือทำให้คุณผ่าน จุดจุดนั้นไปได้อะไรแบบเนี้ย แต่อีกมุมนึงนะคะ เมื่อดาวย้ายปุ๊บนะ อะไรที่มันเคยเป็นอุปสรรคเป็นอะไรที่มันเคยขัดขวางเคยปิดกั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะพลิกกลับเลยกลายมาเป็นส่งเสริมสนับสนุนหรือมาเป็นกัลยาณมิตรแบบนี้ก็ได้ด้วยอีกความหมายหนึ่งเลยนะคะ นะแต่ถามว่าเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยไหมนะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะคะ เพราะว่าความเจริญก้าวหน้าเวลามันมางานมันเยอะอ่ะคุณก็จะต้องคุณก็จะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ อดทนสู้แบกรับปัญหาต่างๆ ภาระต่างๆ หรืออะไรแบบนี้แต่เดี๋ยวจะโชคดี ให้รู้ไว้เลยว่าแต่เดี๋ยวจะโชคดี จะโชคดีจะได้ข่าวดีเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนั้นจะปังจะดังนะคะ จะสดใสล่าเริง ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองมันจะมาเต็ม คุณจะมีความสุขมากขึ้นแฮปปี้มีชีวิตชีวานะคะ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ อืมมันจะเหมือนกับว่าความสว่างมันเข้ามาในชีวิตน่ะความมืดมันก็หายไป ทุกอย่างมันก็สดใสหมด ทุกอย่างมันก็มองเห็นลู่ทางมองเห็นเส้นทางของความสำเร็จหมดนะคะ โดดเด่นมีเสน่ห์เลยทีเดียวแหละนะสำหรับชาวพฤษภ <coughs> มาดูกันต่อนะคะ จุดเปลี่ยนนะจะมีอะไรอีกนะคะ โอ้สิบดาบ จบสิ้นกับอะไร เดทด้วย โอ้ โอเค <coughs> สิบดาบขึ้นมาเดทก็ขึ้นมานะคะโหไพ่ดาบขึ้นมาแรงด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไพ่ดาบขึ้นมาเยอะนะทั้งแปดดาบทั้งสิบดาบนะคะแล้วก็เดทขึ้นมา แม่หมอแนะนำทำบุญเยอะๆนะเพราะว่าบางครั้งมันเป็นข่าวเคราะห์ได้ด้วยนะทุกอย่างแหละมันมีเรื่องดีมันก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีเข้ามานะดาวใหญ่ย้ายมันไม่ได้หมายถึงดวงต้องดีเสมอไปนะคะมันแล้วแต่ว่าไปเข้าเรือนไหนจุดไหนยังไงบางคนเจอในเรื่องของการพัดภาคลาจาก <coughs> เจอในเรื่องของการพัดภาคลาจากนะบุคคลอันเป็นที่รักเป็นได้ทั้งพ่อเป็นได้ทั้งแม่แบบนี้ก็ได้นะได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็ได้จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการที่คุณจะต้องจากถิ่นที่อยู่ไปไกลก็ได้นะคะไปเรียนต่อต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศไปทำงานต่างจังหวัดไปที่ไกลๆแบบนี้ก็ได้ นะคะมันเป็นด้วยเรื่องแบบนั้นบางคนเป็นด้วยเรื่องของสุขภาพหรืออุบัติเหตุต้องระวังการผ่าตัดนะคะเอ่อการผ่าตัด ทุกอวัยวะทุกส่วนแบบนี้เป็นไปได้แล้วมันจะค่อนข้างสาหัสนะระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะคะความเจ็บป่วยความเจ็บปวดแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ นะมันมันเป็นด้วยกรรมมันเป็นด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยต้องต้องระวังบางคนก็คือโดนใส่ร้ายถูกแทงข้างหลัง นะคะถูกใส่ร้ายป้ายสีมีคนจ้องทำร้ายเนี่ยต้องระวังมากๆเลยทีเดียวด้วยเหมือนกัน สุขภาพถ้าเป็นสุขภาพก็ไม่ดี เป็นบางทีเป็นด้วยเรื่องโรคเวรโรคกรรมแบบนี้ก็ได้นะคะ บางคนนะก่อนจะได้ดิบได้ดีก่อนจะได้เริ่มต้นใหม่การงานเจ๊งก่อนเลย ล้มละลายก่อนเลยแบบนี้ก็ได้ ถูกไล่ออกก่อนเลยแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วถึงจะหาทางออกได้ใหม่ ถึงจะพบโอกาสใหม่ๆ ถึงจะไปก้าวต่อไปได้เนี่ยมันเป็นลักษณะนั้น บางคนนะเพิ่งจะจบกับอะไรบางอย่างมาแล้วก็ได้ด้วยนะคะ อืม แต่อีกมุมหนึ่งที่แม่หมอได้เกริ่นไปมันก็คือในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของการ การพัดพรากลาจาก จะไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย แต่บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการอพยพการโยกย้ายก็ได้นะคะ อืม การอพยพการโยกย้าย ไปสถานที่ใหม่ๆ ไปไกลอ่ะ มันเป็นลักษณะนั้น ก็ได้อีกเช่นกันนะคะ มาดูกันต่อนะ <coughs> จะเกิดอะไรอีกนะคะ อ่า การเยียวยามาเลย The Star แล้วก็สิบถ้วย โอ้ แต่ของพฤษภจะแรงหน่อยเนาะ บางทีโห The World ขึ้นมาจุดจบ เอ้ย จุดเปลี่ยนเลยนะคะ แล้วก็โห ถ้าเปลี่ยนรอบนี้ดีมากๆ แม่หมอบอกเลย แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนอ่ะ มันจะเจออะไรที่แบบสุดๆเลยนะคะ มันเจออะไรที่แบบสุดๆด้วยเหมือนกันนะ อืม แต่ไม่เป็นไรก็ต้องยอมรับสถานการณ์หรือเขาเรียกว่ายอมจำนนก็ได้ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องของเคราะห์กรรมด้วยนะคะ ไพ่เดทขึ้นมาแบบเนี้ย <coughs> มันเป็นเรื่องของเคราะห์กรรม เมื่อผ่านจุดจุดนี้ไปได้คุณจะเข้มแข็งขึ้น คุณจะเข้มแข็งขึ้นมากๆนะคะ คุณจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เป็นผู้นำขึ้น กล้าคิดกล้าตัดสินใจ เด็ดเดี่ยวอาจหาญมากขึ้น แล้วชีวิตคุณก็จะหลุดพ้นจะเป็นอิสระมากขึ้นด้วยคุณจะได้รับการเยียวยานะ ถ้ามันเจออะไรแบบนั้นขึ้นนะ คุณจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ คุณจะพบ เอ่อ โอกาสใหม่ๆ หรือเขาเรียกอะไรนะ ความหวังใหม่ มันเป็นแบบนั้นนะคะ จะได้ปลดปล่อยความทุกข์ร้อนออกไป จะพบกับความสงบสุขที่มากขึ้น จะเจอเป้าหมายใหม่ เนี่ย มันเป็นในลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะบริบูรณ์มากขึ้น นี่เป็นสิบถ้วยขึ้นมาเลย ความสุขความบริบูรณ์ นะคะ บางคนเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของบ้าน เกี่ยวกับในเรื่องของคนในครอบครัว แบบนี้และ The World ขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นใบสุดท้ายของสำรับนะ อืม หมายถึงเรื่องราวมันดำเนินมาจนถึง จุดที่มันจะไคลแม็กซ์แล้ว จุดที่มันจะต้องปลดปล่อยแล้ว มันก็บางคนก็เปรี้ยงเลยนะ ของ ของ ของพฤษภเนี่ยเป็นลักษณะนั้น แล้วก็ขึ้นเป็น Empress มาเลยนะคะ ชัยชนะความสุขสบาย ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความเพียบพร้อมไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนี่ มันเป็นแบบนั้นได้นะ บางคนนะคะ ก็ เอ่อแม่หมอจะต้องบอกนี้บางคนบรรลุเป้าหมายทั้งทางโลกและทางธรรมมันเป็นไปได้สองอย่างนะคะอืมแต่ในเรื่องของทางธรรมก็ยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่แม่หมอมองว่าเป็นเกี่ยวกับในทางโลกซะมากกว่าการได้ชัยชนะนะ การที่จะเริ่มต้นวงโคจรใหม่ของชีวิตแบบนี้มันเหมือนจุดเปลี่ยนนะนะจุดเปลี่ยนของชีวิตมันมาแล้วแต่เปลี่ยนครั้งนี้มันเปลี่ยนดีอยู่นะแต่ก่อนเปลี่ยนนะสิอย่างที่แม่หมอบอกไปแหละมันอาจจะเจออะไรเข้ามาแบบนี้ก่อน นะคะแต่เปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บเดี๋ยวคุณจะตื่นรู้ตื่นตัว อิสระโลกท่องโลกกว้างวิสัยทัศน์กว้างไกลคือเรียกว่าความคิดของคุณก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะ ความคิดของคุณก็คือจะกว้างไกลมากขึ้นด้วยมันเป็นลักษณะนั้น ไม่ได้เปลี่ยนแค่สถานการณ์อย่างเดียวความคิดก็เปลี่ยน มาดูกันต่อนะคะ <coughs> อีกหนึ่งสำรับนะ มาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ จุดเปลี่ยนดวงชะตาหลังดาวใหญ่ย้ายสามดวงนะคะพฤษภจะเป็นยังไงบ้าง <coughs> ความสูงส่งยั่งยืนเนาะ <coughs> ยกเขาโควัฒนะ อัศวัตถามา <coughs> กฤษณะต้องคันสอนแล้วก็สอนพรหมาสนะอืม <coughs> ชาวพฤษภนะ เอ่อไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตาม หาที่พึ่งที่ปรึกษาโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีประสบการณ์มีความสามารถมากกว่าคุณ นะคะเพื่อจะได้ไม่เจ็บตัวระวังเรื่องการโดนหักหลังให้มากๆเลยนะมันมีเกณฑ์อะนะไพ่มันขึ้นมาบอกอีกแล้ว <coughs> บางคนโดนในเรื่องของการลอบทำร้ายได้การลอบทำร้ายการทำให้เจ็บตัวหรือเจ็บใจเออมันเป็นไปได้หมดนะทั้งเจ็บตัวแล้วก็เจ็บใจเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่างอุบัติเหตุนั่นแหละระวังโดนของมีคมเสียบแทงบาดเจ็บเนี่ยแบบนี้บางคนก็เกี่ยวกับในเรื่องของจิตใจก็คือเศร้าโศกเสียใจ นะคะมีมีเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือภาระการแบกรับ นะแต่คุณจะทำได้สำเร็จนะคะคุณจะทำได้สำเร็จ นะมีเกี่ยวกับชัยชนะมานะคะแต่อย่างที่บอกแหละชาวพฤษภต้องใช้ความอดทนที่มากหน่อยนะคะหลังจากดาวใหญ่ย้ายเนี่ย มันจะมีอะไรที่ประดังประเดเข้ามาในชีวิตของคุณเพิ่มขึ้นและทำให้คุณเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอย่างที่แม่หมอบอกแล้วก็เก่งขึ้นด้วยนะคะเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจแล้วก็กล้ากล้าที่จะ กล้าที่จะลุยไปข้างหน้ามากขึ้นด้วยอืมมันเป็นในลักษณะนั้นนะ มาดูต่อนะแต่ของคุณจะโชคดีที่ว่ามีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยให้การสนับสนุนหรือให้การส่งเสริมอยู่แบบนี้เป็นต้น นะคะมีไพ่ สอนพรหมาสขึ้นมาแบบนี้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ นะ อุปสรรคก็จะผ่านไปได้มาดูกันต่อนะคะ กุเบรา ศิวะคงคา ไม่ต้องคิดมากนะ ทิรถายาตา บางคนฟุ้งซ่านคิดมาก <coughs> บางคนถูกทอดทิ้ง ถูกทอดทิ้ง ถูกทอดทิ้งนะคะ การพลัดพรากลาจากแหละที่แม่หมอบอกไป ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเสียสิ่งหนึ่งได้สิ่งหนึ่ง อืม มันเลยเป็นลักษณะนั้นนะ จะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้นด้วยนะ การเงิน การงานความก้าวหน้าดีนะ เดี๋ยวจะได้ทำอะไรสำเร็จได้หลายๆอย่าง แล้วก็ศักยภาพจะได้นำมาใช้นะคะ อืม อย่าหลงโลกนะ อย่าหลงโลกนะคะ บางคนพอมีเงินปุ๊บก็ชิลเลยใช้เงินเลยอะไรเงี้ย ใช้เงินหาความสุขให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบนะคะ อืม น้ำน้ำขึ้นก็รีบตักรีบเก็บแบบนี้ ถ้ามัวแต่แบบเสวยสุขนะคะ เวลาพอมันผ่านช่วงเวลาไปหรือบุญหมดนะเอาง่ายๆ มันก็จะกลับไปยากเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะ แม่หมออยากจะบอกอย่างนี้ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะ มาดูซิว่าสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ มาดูกัน <coughs> จุดเปลี่ยนดวงชะตานะคะ สำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ ดาวใหญ่ย้ายสามดวง อ่า สืบชะตา โอ้ ผีเปรต ผีโป่งข้างและผีกองก่อย พระศรีแสลงแงง โอ้ ระวังอุบัติเหตุจริงๆอะเนาะนะคะ โอ้ ระวังอุบัติเหตุนะคะ การเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ เออ แบบนี้เป็นไปได้ด้วยนะคะ หรือว่าการถูกของมีคมโดยเฉพาะที่เท้านะ จะเลือดออกบ่อยนะคะ เดี๋ยวไปเตะนั่นเปิดไปเตะนี่เป็นแผลเลือดออกแบบนี้เป็นต้น แล้วระวังการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย ไข้เลือดออกด้วย การเจ็บป่วยต้องระวังนะ ถึงขั้นแบบนอนรักษาตัวนะ อืม ปล่อยผ่านไม่ได้นะ ทุกอย่างต้องดูแลตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็ใครที่เคยทำอกตัญญูกับพ่อแม่นะ แม่หมอจะบอกเลยนะคะ ใครที่ทำอกตัญญูกับพ่อแม่ คนผู้มีบุญคุณไปกราบขอขมาซะนะ กราบขอขมาซะนะคะ เพราะว่ากรรมจะให้ผลได้ แล้วบางครั้งให้ให้ผลด้วยเรื่องแบบโรคภัยไข้เจ็บอะ อย่างที่บอกอะ หรืออุบัติเหตุนะคะ การติดเชื้อนู่นนี่นั่น แล้วทำให้แบบ เจ็บป่วยหนักได้ถึงขั้นชีวิตก็ได้นะ มันมีเดทขึ้นมามีสิบดาบขึ้นมาแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีๆนะคะ ทำดีกับบุพการีกับผู้มีบุญคุณมากๆนะ อืม เนี่ยมันเป็นลักษณะนี้นะคะ อย่า ทำอะไรที่ผิดอะไปขอขอขมาเลยนะคะ ถ้าพ่อแม่เสียไปแล้ว หรือผู้มีบุญคุณที่ที่คุณทำผิดกับเขาเสียไปแล้ว ก็ไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิที่บ้านก็ได้ แล้วแผ่เมตตาให้ทุกวันทุกวันทุกวันทำตลอดไปเลย แบบนี้จนกว่าชีวิตจะดีขึ้นนะคะ สืบชะตาเนี่ยบ่งบอกถึงบุญกุศลเท่านั้นที่จะปกป้องคุ้มครองคุณได้นะคะ ถ้าไม่มีเรื่องบุญกุศล ไม่มีอะไรปกป้องนะ แม่หมอบอกเลยว่าไม่มีอะไรปกป้องนะ คุณระวังเรื่องเนี่ยการเจ็บปวดหรือการถูกทำร้ายได้ เนี่ยไพ่มันขึ้นมาหลายใบด้วยเหมือนกันนะ การถูกทำร้ายเห็นไหมการถูกแทงข้างหลัง การถูกอะไรแบบนี้นะ ขึ้นมาหลายใบนะคะ เหมือนไพ่ย้ำอ่ะ เหมือนไพ่ย้ำอ่ะ แล้วสีแสลงแงงนี่กำลังกราบเท้าแม่เห็นไหม คือการกราบขอขมานั่นเองนะคะ นะ ถ้าคุณทำเรื่องตรงนี้ได้แล้วเนี่ย แม่หมอจะบอกเลยว่าชีวิตของคุณจะดีมากๆ แล้วพรอะไรที่คุณขอก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การได้เดินทางไกล ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเทวดาให้พรเนี่ย ก็จะมาแบบนี้เลยนะ มาดูกันต่อนะคะ บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของประกันชีวิตนะ เอ่อ ประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุแบบนี้ทำไว้บ้างก็ดีนะคะ สิ่งนี้คือไพ่ที่ขึ้นมาบอกนะคะ มาดูต่อนะ กระสือผีมาอีกแล้วเห็นไหมเจ็บป่วยมาอีกแล้วเห็นไหมด้วยเรื่องตับไตไส้พุงเรื่องเครื่องในต่างๆนานาอ่ะเสือสมิงมาอีกผีบ้านผีเรือนนะคะ พระรามขึ้นมานะเทพบุตรยุติธรรมขึ้นมาเลยแล้วก็พญาเขาคำนางเคียงขึ้นมาอีกแล้วนะ เวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะได้รับพรน่ะได้รับพรสมปรารถนาส่วนใหญ่คนมักจะเหลิงเนาะ คนมักจะเหลิงกันเยอะนะแบบเอ้ยฉันได้ดิบได้ดีก็แบบหลงเหลิงในอำนาจแล้วก็วกกลับไปทำสิ่งที่ผิดสิ่งที่ไม่ดีอีกอย่างเงี้ยสุดท้ายก็กลับมารับกรรมอีกมันเป็นแบบนั้นเทพบุตรยุติธรรมขึ้นมานะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเลยนะคะแม่หมอจะบอกให้ทำความดีคุณจะได้รับผลคุณจะได้รับความยุติธรรมนะ ครอบครัวก็อุดมสมบูรณ์มีเกณฑ์ซื้อรถเปลี่ยนรถมีเกณฑ์ที่จะแบบได้สร้างครอบครัวหรือมีลูกแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืมทำสิ่งที่ไม่ดีระวังโดนหลอกลวงระวังโดนหลอกลวงโดนมิจฉาชีพคุณไสยมนต์ดำคนไม่ดีจะทำอันตรายเนี่ยเสียเงินเสียทองเสียเงินเก็บอะไรก็ตามแต่ต้องระวัง นะคะ บางคนก็คือพอกรรมให้ผลก็คือจะเป็นโรคกรรมพันธุ์บ้างโรคที่รักษาไม่ได้บ้างโรคมาจากพฤติกรรมหรือการกระทำของคุณนั่นแหละมันจะเกิดจากพฤติกรรมของคุณบางคนก็เป็นเกี่ยวกับพวกตับไตไส้พุงเครื่องในเนี่ยต่างๆนานาการกินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะบ้างสุกๆดิบๆบ้างนะคะแล้วทำให้เป็นโรคแบบ พยาธิเป็นโรคอะไรเนี่ยข้างในรักษาไม่หายก็ต้องต้องระวังนะกลางค่ำกลางคืนไม่ควรออกจากบ้านก็ไม่ควรที่จะไปนะคะ เป็นลักษณะนั้น นะ อืมมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของบ้านได้ด้วยนะคะการรีโนเวทบ้านปรับปรุงอยู่เนี่ยอยู่บ้านดีที่สุดนะคะอยู่บ้านดีที่สุดปรับปรุงอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่ออยู่กับแม่แล้วก็ เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่บางคนก็คือเขาเรียกอะไรนะทำธุรกิจที่บ้านเนี่ยทำบ้านเป็นธุรกิจเออก็แบบนี้ก็ได้อีกเช่นกันนะคะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ แบบนี้ นะ โอเค มาดูกันต่ออีกห้าใบสุดท้ายนะ ระวังด้วยเรื่องของกรรมอ่ะเวลาให้ผลนะมันน่ากลัวนะมันมันร้อนแรงนะเรื่องกรรมเนี่ยนะคะแม่หมอถึงจะพูดทุกคลิปเลยว่าเหมือนเตือนสติอ่ะเตือนสติคุณก็เตือนสติแม่หมอด้วยอืมแม่หมอก็จะได้เตือนตัวเองด้วยตลอดตลอดเลยนะมาดูกันห้าใบสุดท้าย ท้าวทัตรส แมงสี่หูห้าตา ผีขุนน้ำโอ้พญายมขึ้นมาเห็นไหมแล้วติดกับไพ่อะไรติดกับไพ่ใบนี้ด้วยนะ อืมคุณจะเจอกิเลสยั่วยวนเนาะมันจะเจอพวกกิเลสคอยยั่วยวนนะคะ คอยยั่วยวนให้คิดผิดทำผิดหลงผิด อันนี้ต้องระวังนะคะเอ่อเรื่องกามราคะอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังการไปเป็นชู้เขาการไป หรือเรามีชู้แบบนี้ก็ได้อันนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆตกนรกนะเดี๋ยวคุณจะเจอเรื่องเดือดร้อนเลยถ้าคุณทำผิดนะคุณจะเจอเรื่องเดือดร้อนทันทีเลยกรรมจะให้ผลเร็วแม่หมอพูดเลยนะคะกรรมจะให้ผลเร็วคุณจะเจอเรื่องเดือดร้อนคุณจะเจอการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความหรืออะไรก็ตามแต่นะบางงานก็เป็นเรื่องเดือดร้อนทางด้านอื่นๆก็ได้ เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นเรียกว่าไม่มีความสุขอ่ะอืม สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณก็คือ ให้ดำเนินชีวิตด้วยพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะดำเนินชีวิตในสิ่งที่ดีอ่ะมันจะเป็นลักษณะนั้นนะดำเนินชีวิตที่ดีคุณจะประสบความสำเร็จและรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ อืมรุ่งเรืองมากๆแบบนี้เป็นต้นจะมีความสุขไหลลื่นเจอคู่ก็จะเจอคู่ดีด้วยนะแม่หมอบอกให้นะคะแต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่ไม่ดีคุณก็จะเจอคู่ในสิ่งที่คุณทำนั่นแหละพฤติกรรมอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะมันเหมือน มันเหมือนทำไงได้งั้นจริงๆนะคะโอเคก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์นะคะขอให้คุณมีความสุขและโชคดีสวัสดีค่ะ